สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนครับ พ้อกับบ่าววัฒน์ครับพี่น้อง พ้อกับบ่าววุฒิครับ มีบ่าววัฒน์สิพาพี่พาน้องมากินข้าวครับ กับข้าวเฮาก็มี ปลาเผาพี่น้องตัวใหญ่ เฮ้ยปลาเผา แล้วก็ขี้แก้วขี้ปลาพี่น้องบ่าววัฒน์ที่นี่ แล้วก็ส้มตำ เผ็ดๆ กับแกล้มเฮาก็มีผักไอ้สลัดครับผม อ่าครับมาเด้อทุกหม่องทุกบ่อนกินข้าวนำบ่าววัฒน์ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ อ๋อคือแปะสาวอืม
มันนู่นนะ ผัก
หนูจะเอาบ่
ไม่เอา
อืม
เอ๊ะผักแย่งกันเนี่ย พี่น้องปลาเผา
เอาเยอะค่ะเรา
เหรอ
เดี๋ยวห่อคือแปะสะมันเข้ากันดี อืม โอ้ยปลา อืมถึงใจแล้วแบบ มันนุ่มเนาะ ใจลูกสาวพออยู่ย่างปลาเนาะอืม ถูกใจมาหน่อยพออยู่เนี่ย ของหมักโอ้ยร้อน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  โอ้โห อืม
บ่สม บ่กูด
ไว้เอาความคูณออก
อืม
คูณนั่งปลา สาวพอ มันแบบ บอกทั้งหมด เอาละ สาวพอ พอบีออกให้ละ เป็นขี้ปลาออกไปละ มันผมบัด จะกินหนังบ่เท่า
อืม
มาบุตรเนาะ
สงกรานต์เนี่ยกับ แดดร้อนๆเนี่ยเผาปลากินอร่อย
อืม พรุ่งนี้ออมสินไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ ออมสอดแจ้งอืม
มา
เบิดซีดแล้วสอดแจ้ง ออมสินหมดสิทธิ์แล้ว แม่บ่ห่อปลาป่ะไม่
อืม
ปลาสะ
อืม
พ่อจะต้องปลุกหนูใช่ไหม
ได้
พ่อไม่ไปทำงานเหรอ
พ่อทองกับอันคืน
พ่อมารับมาส่งหนูเหรอ
อืม อาทิตย์เดียว แม่นบ่
สอง
สองอาทิตย์เด้อ แสดงว่าอาทิตย์แรกก็ซั่น
อืม
นี่ตัวแม่เนี่ยอ๋อแม่เฒ่า
อืม
ให้พ่อล่ะ
จนแม่บ้างบางทีอ่ะ
อืม
มามืดก็เข้าโหมดปกติแล้วเนาะ มันไม่เหมือนตอนมาวันแรกนะ วันแรกยังเออมันก็ยังหลายวันเงี้ย ยังมีกำลังใจเนาะ
ชาร์จแบต
อืมครับแบบมีกำลังมาเล่นกับหลานเนี่ย
ชาร์จแบต
อืมมีกำลังใจ
ก็มาซั่นล่ะ ถ้ามีเมีย
อืม
มีเมียก็บ่ได้มาเด้อบัดนี้
อ๋อ
เนี่ยบริมาหรอกหา
มาเขาก็ว่ามึงไปตายแล้วอายมึงละว่า <laughs> โอ้ยกับพริกอ่ะ
เรื่องจริง
เหรอ
อืม
ผู้เฒ่าเฮาก็แซ่บนั่นล่ะเด็กน้อยเขาก็เลี่ยนนะเนาะ
แตะสัก
จะคิดอยากบ่
ดีไหมน้อง
ชาร์จแบต ชาร์จแบตก่อนไปทำงาน อืมอืม
เนี่ย
อยู่เห็น
<laughs> เจอหินแล้วน้อง อืมแซ่บไหม ปลาเผาโดนๆเทื่อเนาะ เฮ้ย อืม อืม อ่าครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ